คนที่เกิดเดือนพฤษภาคม พฤษภาคมนะครับ นับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรยากลำบาก ชาวพฤษภาคมเนี่ยมีความถึก มีความเก่ง มีความขยันในพื้นดวงมาก ทำให้ส่วนใหญ่ของคนที่เกิดเดือนห้านะครับ ลำบากตั้งแต่เด็กๆ ความหมายก็คือว่าในขณะที่คุณมีพี่น้องเนี่ย คุณจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อรับผิดชอบดูแลคนอื่นๆ คุณอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้เพื่อคนอื่นๆ ชาวพฤษภาคมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพึ่งพาใครนะ ทำอะไรด้วยตัวเองได้เป็นอย่างดี ทำให้พ่อแม่หรือคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจ เพราะเขาคิดว่าเราทำได้เองและเราก็เก่งมาก แต่สิ่งนี้มันทำให้ชาวพฤษภาคมส่วนใหญ่นะคิดว่าไม่มีคนรัก น้อยอกน้อยใจ ก็เพราะว่าคุณเก่งไงครับ ชาวพฤษภาคมจะไม่สร้างปัญหาให้ใคร ถ้าไม่ไหวจริงๆ ชาวพฤษภาคมเป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ยอมอดดีกว่าไปขอคนอื่น เกือบร้อยละสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ ชาวพฤษภาคมเนี่ย ปฏิบัติดูแลเอาใจใส่ดีมาก ให้คนอื่นก่อนเสมอ แต่การที่จะมาใส่ใจดูแลมีเสน่ห์ออดอ้อนไม่ค่อยมีเลย เอาใจใครไม่เป็นลงมือปฏิบัติเก่ง ก็เลยทำให้ชาวพฤษภาคมเนี่ยมักมีปัญหาเรื่องคู่ครองหรือไม่มีเลย หรือคนที่เคยผ่านการแต่งงานมีคู่ครองมาแล้วก็จะได้เลิกรากันเพราะปัญหาเรื่องคู่ รวมถึงคู่ครองนอกใจ ชาวพฤษภาคมเนี่ยอยากให้คนรอบข้างสุขสบายตัวเองช่างมัน ชาวพฤษภาคมเนี่ยต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินอย่างแท้จริงฮะ ชาวพฤษภาคมเนี่ยไม่ค่อยมีลู่ทางในการหาเงินที่เก่งนะ เช่นทางลัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขากลัว และชาวพฤษภาคมก็มักจะโดนหักหลังโดนหลอกอยู่เสมอ เพราะความใจดีและใจอ่อน ชาวพฤษภาคมต้องมาฟังทั้งหมดนี้ แล้วก็ทำสิ่งตรงกันข้ามให้มันดีกว่าเดิม อย่าพยายามไปวุ่นวายกับคนอื่นๆครับ และก็อย่ารับคนอื่นๆเข้ามาในชีวิตเยอะ จงเลือกคบคน อย่าคบคนเยอะ ยิ่งคบคนเยอะ ชาวพฤษภาคมยิ่งหนักและเหนื่อย และมีแต่เรื่องแต่ราวนะครับ